มาไรเลยทุกคนออ,อยู่เทงิงยุบทุกคนนี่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 ห้อยนี่โบธรรมาดาเลยสำนีนะมาไรทุกคนเลยกำลังเอาห้าถุงนะน,นั่นนี่อืเ้โบแม่น้อยเลยนี่บุ้งดีกว่าแง่แนวอง,งกำโซงทุกคนเลยบักไง สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ที่มาติดตามนะครับส้มนะสบายดีตอนเ้าๆทุกคนตอนนี้กําลังยู่ทับของพันย่เพพันทุกคนเลยย่งหมท่านในมือเพราะว่ามาว่านนี้ทุกคนค่อยนำมาหางโง่แต่ก็ย่างบูหินเสานีนกี้ขึ้นไปหาอีกรอบหนึ่งนะทุกคนก็าย่างบุหินอยู่คือเก้าที่แรกนะว่าสีมือเสานี่นะกินข้าวเสาย่าและพาน้องมาไปหาเลาะทุกคนแต่ก็บ่ได้ไปค่อยนะพันมากับพันบุญน,นะพันบุญเป็นไปเลาะเสา ค่อยสิกลับไปหาง,งูอีกคนทุกคนเลยเพราะว่าง,งูค่อยบ่เห็นหมดหมูอเลยเห็นหรือบ่เห็นค่อยยังบ่จักตอนนี้นะจักมันไปทั้งเลยหาจนโทเลยเสาวนิบอนมันเคยอยู่ก็ยังบ่เห็นทุกคนผ่านบุญเพิ่อนยังบ่ท่านมาปีนแผ่นวันนี้ทุกคน,นกำลังเตรียมตัวสิไปเห็นครบแล้วทุกคนโง่กะที่แรกก็ว่าสิเอาเฮาบ้านวันนี้นะกะบ่ได้เอาเฮาเพราะว่า ยังบุมีผู้มาลัดเอานะเดี๋ยวดฮอสีโทต้ฮอ่บ้านเฮิ่นมืออื่นเฮืเขาน้องไส้กับมันลูไส้มาฮับเอาทุกคนเลยนี่ฮอสีปองฮอ่ภาะวะงอกข้อก็เห็นครบมดแล้วเอาเกือเพื่อเปที่เรียบร้อยวันนี้ฮอสีผ่านน้องมาไปหาเลาะก็บผ่านบุญเพื่อนทุกคนเลยไปหาเนอยูเนกินก็จังมืออืน่นจังกลับบ้านนะนะทนีมันไปลงไหาเขาเจ้าอยู่พุณอยู่เตอร์พวกทุกคนอยู่แคมหายแคมโซนเขาไปเห็นอยู่พุณ เพราะว่าตะเก้ามันบ่เคยลงฮะหลังจากที่เฮาท่าพันบุญกินข้าวเสากะเฮาสีโอดเดือนทางวันนี้ทุกคนพร้อมน้องหมาสี่โตมากะมาในพ่านเพื่อนทุกคนเลยเพราะว่าหมาค่อยเนี่ยบ่ได้อามานํำเขากะซีเดือนทางไปหากินก้อนมันนี้นะเพราะว่าโง่ค่อยกะเห็ดครบแล้วทุกคนจะเกิดเฮาสีพาคก,กันไปทางเลิกแล้วมานเรื่อประมาณเดียวไปลุ้นเบื้องน้ำเดียวทุกคนเลย กำลังเอาเดินทางไปหาผ้าพาลงมาไปหาบางเล่นทุกคนเนยคิดในใจนะโมเมนตัล่ลนแล้วได้เพื่อเอาไปน้ำนั่นแหละกำลังเดินทางมาหดห้ยทุกคนกำลังเสียห้ามห้ยไปฟ้านั้นสีผ้านลงมาโลห้ยบางที่อันพอเล่นพอเหตามแขมห้ยนี่ทุกคนเนะพราะว่ามาหดบอดมาเลย คลาดนี่จะล้มผมเยผลยทุกคนพานออกมาเล,ล้วหอยตะลิงหอยมานี่กะยังบ่ท่านพอเพื่เลยทุกคนนะนางท้า่านบุญเพิ่นก็เพราะว่าผ่านบุญเพิ่นน,พน,น,พนนั่นเลาะขึ้นไปในนั้นนะนนยินผ่านบุญเอิ้นเชื่อเจ,จังแม่นเพื่นนนะเฮาท้าเดี๋ยวเฮาสิลางลง้ล่งลงตะลิงหอยฝ้าน,นี้ทุกคนตอนนี้ก็ยังบ่ท่านพรอเพื่อจะโตอยู่ เพราะว่าเฮามากกับสวยเนี่ยแหละพอเสานี่ก็การตาหางโง่นี่นะเดี๋ยวเฮาชี้เลาะไปเบิ้งมาเลาะเบิ้งตัวนี้ทุกคนนะ<ม>เฮาเดินทางมานี่กับไก่เติบทุกคนนะก็ยังแลท่านพ,อพรอไอเลยนะเฮาชีมาแวะกินน้ำมากะเฮาชีลงพักนี้บัดน,นี้ทุกคนครับพี่มานี่ก็เห็นห้อยฟ้านนะนะห้อยมูห้อยฟ้านแลนเยอะเดียว เลนกลับไปกกระมาะทุกคน,นดูมันลงอยู่นี่เหมือน,น,นยั้นอยู่ยุกแถวนี้นะทุกคนเอาชิพาน้องมาไปเลาะบ้างบางทีมาไล่มาเซอร์บางทีมันมานนะมาไล่เลยทุกคน เเมนไปนะผ่านบุญบป็นไปก้อนแล้วไปเป่นก้อนทุกคนบางทีมันเป็นเล่นมันกุกไหมกดนอย,ย่างี้ยอ๋อตอยู่เทงิงยุบทุกคนเถิงพุกเนาะเทิงพุกเฮาทำกันมีักเลย ไปนเนอะแล้วอ,อื่นขอสีดีหุ่นพีเลยทุกคนเลยนาน้องหมาเฮาอยู่พุ๊กมหอดเลยทุกคนอ๋อตะมนเนาะหินคลึก,ก,ลกคื่นแถวนี้ฮะเห็นรปล่มานะไหลห้องโกงไม้โกงนี่ทุกคนนี่ อุ้มหอยเล็บเยื้อวะไปชมนกมันก่นนอหหนทุนกคนจังมันเป็นนะเล่นนะเป็นเล่นมันไม่เป็นเฮกอ,กอย่างพวกั้อ่านว่าเล่นมันบวดท่านตรงนี้อ้หอยเนื้อนุ๊กมันเยอะเฮาท่อแต่มันบวท่านหึ้นเลยอุยอ้ยแปรอุ้มคักแลเน,นี่ยนี่มีแต่คอยขึ้นไปแล้วยืมหาคักๆอนี่เพรานั้พอดีโบเห็ดมันได้เน,นี่ยนี่แม่มันอยุงงาครบนี่นี่ นี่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 หอยนี่โบธรรมดาเลยสำนี้นะมันโอ๊ะคักขนาดนี้เนี่ยนี่นี่ข่าวเล่นไหลงั้นนี่เนี่ยแล้วอีข่าวเหรอเม้นบ่เม้นแล้วทุกคนเลแล่นแล่นนี่นะนะนี่ฮะเอาชีภาคันหาก็ทุกคนเพราะว่ามันโบเห็นเนี่ยนี่นี่นะมันชีอยู่แปะไปตามมันนี้แหละมันฮกนะนี่ เงินเฮ้ยเงินกะนี่จะเฮาค่อยเอาไปไกลๆก่ก็เนื้อมันต้องอยู่นั้นนี่หนึ่งหามันก็มาแล้วทุกคนเลยกำลังเอาเฮาถุงนะนั่นนี่อ๋อตะโมเมนต์น้อยเลยนี่บิ้งได้กว่าแง่แนวแนวแนงกล้องกำโซงทุกคนเลยบักไงโดด โดดลงมาตะปลายพวกปัดบ่อนยู่กับแยะเนี่ยทุกคนนะน้องมีแต่ปลายแมตต์ป้าจะพันห่อนได้สีแมตต์น้องนะพวกมันกว่าป่ะโดดลงมาแต่พวกโดดลงมาพี่ดีแต่ค่อยคุบท่านน่าจะยุนยุบท่านฉันแหละโบได้เลยทุกคนนะโบได้เลยตัวเลขตัวเลขแห้งมานวันนี้นะอ๋อมานเลยเขากะสีได้ไปลายโตวันนี้ทุกคนกำลังเก็บเข้าไปแล้วสี่พุ่งละ เดินพ่างลงกู้บัานนี้นะสตอร์ X ซ้ำขำทุกคนนะอ่ามานันมันมา,นมานแล้วนี่เอาถุงไปที่เ,เรียบร้อยเฮ้ยเบิ้งจักเล็กจักน้อยทุกคนเลยใบเบิ้งตั้งเยอะจุกจืดเลยมาข่าวนะกะมันสุขภาพเ่าจะดีช่วงนี้ทุกคนนะเพราะว่ามันลักษณะมันสิยน,นนะ มันเหมยมันตุยทุกคนมันกะเลยโบเยอะเฮาไปเลยนะอะเฮากะสีได้ไปต่อวันนะี้ทุกคนนะเพราะว่านี่กะยูพ่อกินเขาง่ายเลยเฮาสีเลาะหงนี่ลงไปเรื่อยๆนะซ้ำซ้ำคำแล้วก็สีผ้ากันเลาะมือทุกคนเลยเดี๋ยวไปลุ้นเบิ้งอีตโตต่อไปถ้ามันถ้ามันได้นะไปเดินทางวันนี้ต้องหกเทันนี้นะ หลังจากที่เฮาเอาแล่นตัวทำอิดได้แล้วก็เดินทางมาน,นี่ก็ไก่เติบทุกคนเลยแต่ก็ยังมาท่านโพบเลยนะบันนี้เฮาสีลองมันลงไปอีพักพักสุดท้ายทุกคน,น,นเลยเฮาสีล่งรูปอีพักสุดท้ายพักที่สามบันนี้นะนะผู้ผ่านบุญพ้นลงก้นเลยนะเฮาสีเละโฮยนี่ลงไปเลยเลยบัดนี้ทุกคนเละะล้คุละเละมือที่พักพุนเลยนี่ก็ ประมาณบ่ายโม่งตอนนี้ทุกคนเลยนี่พระท่านนี่กินข้าวง่ายอยู่เดี๋ยวเฮาสีลงไปหาห้วยนี่สีพักกินข้าวกินน้ำก็ทุกคนบางที่เฮาก็สีไปฟ้านั้นก็มีได้ฮะเดี๋ยวลงไปติดตามเมึงมานี้นะมันสีมานี้รอบแรงมาทุกคนเลยมาเจอที่พักของชาวบ้านทุกคนนะน,นีเออ่เขามาแบบมาหาอยู่หากินนะแต่ ย่านโมเมนต์เขตบ้านคอยเท่าทุกคนนะเพราะว่าเฮืนมาหากินนี่นะย่านเป็นบ้านเงินฟ้าผู้เบิงเบิงสายเบิงควานก็มีจ้ะเพราะว่ามันติดนะเดียวนะเดียวเฮากับสีโล้ห้วยนี่แหละลงทุกคนนะนั่นี่ห้ยต่อหน้านี่รู้สึกว่าฝนจะตกทุกคนนะสิไม่หยิบมม่ยับตีท่าทุกคนหากับบ้าหอดห้ยทุกคนเลยเดี๋ยวเฮาสีพักถินเข้าเข้าเทงก่อน เพราะว่าอันนี้มันก็เลยเวลามาหลายหลายชั่วโมงเลยทุกคนเดี๋ยวเขาพักน้องมาในะ่เพราะว่าน้องมายัางบ่เห็นเห็นน้องมาสามตัวทุกคนเลยเอาสิพักถึงเขานี่แบบนี้นะสีะกินเยอะเลยนี่จำแจวโอ้ยจำแจวกับข้าวลาอา๋สีได้ำจำแจวแล้วทุกคนเลน,ะนี่น้ำกับอุดมสมบูรณ์แน่นะนะแถวนี้นะนี่ไหลามาแต่เทิง์ุคนละทุกคนนละยนี่น้องมาเขากะ ยังมาบ่ครบตัวนึงเอทุกคนเอเฮาก็สิได้จ้ําแจ่วทุกคนเพราะว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้เอ็นกินตัวเล็กตัวน้อยนะมาทุกคนกินข้าวนํากัน กินขา้าวยังหมดท่านอิ่มทุกคนฝนมาเลยนี่โอ้ยแล้วเลยบานนี้บ่มีทำสนแถวนี้ทุกคนเลยจักเฮาสิพากันไปสนเช่นเลยล่ะโอ้ยฝนตกทำข้าวแล้วทุกคนนะนี่ล่างมาเลยเหนื่นนนนนนอยขนาดข้าวอิ่มเลยนะเจอข้าวน้องหมาทุกคนนะตัวนั้นน่ะบอกแยกกินข้าวไปเลยมันตัวยี่ลายโคตร น้องมากินข้าวอิ่มก่อนน้องมากินข้าวอิม่มข้าสิลุยต่อทุกคนนะผลกาตกมากกาัแต่บอ่บอ่แห้งคนลยทุกคนนี่ก็จะปิดมายกมายอยข้าสิเาลาะตะลิ่งนี่ลงไปเลยเลยทุกคนนะเลาะหาเล่นลงไปเลยเลยได้หรือไม่ได้เหัวยังหมดจากเ่ยเดี๋ยวมันลุ้นบางอีต,ต่อเล่นทุกคนว่ามันสีมันเนี่ยปะได้เท่าตัวเดียวสาวนี่ก็เอาโคตรเนี้ยเลยน้องมากินข้าวอิ่มเลยทุกคนอ่ะเอาสีลุยต่อไปนี้ทุกคน เดี๋ยวมาท่าลุ้นเบื้องรอบค้ำบานนี้โอ้พันบุญพนนำทางเพราะว่าทิ้นทิ่นแถวนี้นะค่อยกับบไดค่อยมากไปเลยทุกคนนะมันเป็นทิ่นของของบอทอนเพิ่นทั้งพีนะทุกคนค่อยกับบไดบอชุดบ่ไดบ่ไดค่อยมากก็เลยบ่ไดหุจักทางพ่อพ่อปานใดนะเราชิอคอยโลาตามตลิ่งนี้ไปนี่แหละหามาันโชคกมันมาทุกคนนะค่อยกับพันบุญได้ปี้ได้ปี้เดียวทุกคนนะปี้เดียวปี้ทางกันนะ ปีทางกันไปนะนี่ก็ฟ้าดังฝนก็ตกได้ทุกคนมารอบนี้ก็ฝนยังตกอยู่แดดได้2งมือทุกคนนะฮอปปีกันมานี่ก็หึงเลยก็ยังบวท่านนี้ได้ยินเสียงมาเหาเลยบ้าจ้ะดังแห้งขนาดน่ะคอยนรอตามตะลิ่งเทิ่งนี้ทุกคนเลยนี่นายผ่านบุญพนนีฝนยูเตอร์ทุกคนนะยูรูปนี่เอาสีรอไปตามน,นี้ทุกที่กันนองมาพ้อเนื้อเยื่อไปรู้เ่า พอแนวอื่นบางทีมันไหลมาหาละบางทีโอกาสไม่หลายทุกคนนะเต้เต้นี่ก็เยอะคำเลยเด้อเดินทางมาฮอนนี่ก็ไก่เติบเลยทุกคนผ่านบุญเพื่อได้ลงลงพักพักนี้ต่อไอ้ทุกคนเลยเพราะว่ามันเป็นพักเป็นบ้อนอยู่นะเฮาก็ได้ปีนขึ้นปีนลงนะเพราะว่าเฮามากอะแต่พุ่นแล้วทุกคนเลยแต่ทางหลังพุ่นแล้วนะพุ่นน้องมากะยังบ่ท่านพอเพลยนเลยน้องสมมอยฝนก็ลินอยู่ยี่อยู่ทุกคนเลย วันนี้เฮาลงตามทางนี้ทุกคนลงไปพุ่นละทางมือเลมือเลยทุกคนนะเหมือนมาฮอดผีเลยทุกคนเลยฮอดโวยแลวฮอดทางมือละบ่ได้ตืมเลยได้เล่นเท่าตัวเดียวเอากับสีแวะพักพ่อนอ้ามน้ำก็ทุกคนอ้ามนำ้ำอ้ามไนกอนฝนกากำลังสิต๊กมากนะม,มืดมืดมดทีมมาเด็ดเลย โบเดปและบานพยูเฮาพยูเฮามันนี้ทุกคนเลยสามซี่มือเพื่อสามฟังข้าววะอาร์เรคออ่านน้ำก่อนทุกคน,ท,น,กนท่านกระตุนกระท่านกระตุนกระโตกตุนน้ำก่อนกนนะ น้ำแล้วทุกคนเดี๋ยวเข้ากับสีเ่เดือนทางกลับกลับที่พักทุกคนเลย <S <S เออกับโได้ไปตต้บานนี้นะเบิ้งนี่มันมันฝนตกเล้ทุกคนเดี๋ยวเข้ากับสีเมื่อเลยบบน,นี้นะเดี๋ยวเมื่อเจอกันยูทูปเพะละทุกคนเลยเดี๋ยวมาหาหนึงเขา้าเตกินกินข้าวแรงทุกคน <S <S ได้มาฮอนบอลพักบอลเศร้าแล้วทุกคนมาฮอนลเลยอา่าตมาฮอนนี่กะยังบ่ทันขำไปเลยนะอยู่ละเล่า สี่โมงปลายเนาะสี่โมงประมาณห้าโมงมันประมาณนี้นะทุกคนเลยมาฮอด 1, พันบุญเพื่อจัดการแล้วนี่ห้าโมงกินมุกปลาทุกคนเลยโอ้เรือตับส้มป่ะตับส้มได้อยากอยากกินส้มเลยผู้สาวมันสาวม,ามันเมียหน่อยเมียหน่อยเ <c oughs> ถอะตับม,มาฮุ่งกินกินส้มทุกคนเลยแล้วก็มาฮอดอ่ะเดี๋ยวเฮามาติดเบิง่งเบิ่งเล่นนี่ทุกคนนี่เบิ่งตัวเลนที่เฮาได้นี่มันจะโกล สิ่งกะสิ่งโบราณทุกคนเลยน,ะนี่ทุกคนน่าจะเคยเห็นสมัยตั้งเก่าแต่ยุคสมัยเลยเขาก็ยังไม่จักอันนี้นี่เดี๋ยวเรามาลองติดทุกคนนะจะเป็นมีเป็นมีจักว้ายานี่บันเคล่นนนะหวานนั่นมองดูกเก้งดูจักโลสามโลเต็มสามโลกว่าเจ็นกว่าเลยคับเสรสามโลเต็มสามโลเต็ม สามสามโลหกสามโลหกกรมทุกคนเกือบสี่โลไม่หมนี่สโลสโลสโลห้มโลหกลเชื่อมงสโลหทุกคนอ่าตะบักใ่ญ่เลยอยู่ฮะเฉพาะจึงนับซยๆเทากัสีได้ขังไว้ทุกคนเลย พะว่ามันยังบัท่านตายเฮาสี่คั้งเชือกโล่งนี้มาแลงเฮาสีหาเฮ็ดกินนกที่เฮาได้เมื่อเช้าวันนี้แล้วทุกคนเลยห้าสีบัได้ห้ามันเว้นนั้นออื่นเพราะว่ามันบ่มีตู้เย็นนะเฮาห้ากันออื่นจะเฮ็ดโคมันด้วยแต่งแป้งกับพันบุญเพิ่นจังเอามือบ้านทุกคนนี่นี่ตับมหฮุ่งกับพันบุญเพิ่นกินพอดีทุกคนเลยนะยังบัท่านย่ายู่มาดังไฟนึ่งข้าทุกคนหนึ่งแบนี้คัมเลย กาสีได้เฮ็ดก,กินกินกะจะเฮ็ดกินเพื่อแมลงยันเป็นนกน้อยเสานี่นะทุกคนอะ่ะโอ้ผ่านฝนไปหายิ่งไปหายิ่งนะคางมะนุง่งห่างคางมะนุง่งแดดนี่ปู้ตอนนั้นเข้าไปหานั้นผลฝนตกทุกคนเลยมาฮอดพีหรือเผดเด็ดนะไม่เชื่อหาเลาะมานทาัน้งน่าจะได้ตืิมอีกจโตจักเลือก เขาลายเพิ่มลเขาเย็นยังลายวะเอาก็เซิบหมดเนาะมันข้าสก้อนมันกินเนาะไปเรื่อยๆไปเรื่อยถ้าจะยางนิ่คือมาถวยหนึ่งมาถ้วยหนังขอพอดีมันกินมากเลยน้อนป่า กินหัวบมาหอน่าหังเตอับเ่อไปจะปูด้ยสสาวเนาะยบเต๋เห็นเปูหมอนปลาเูเข้าีป่เเดี๋ยวาจหาเขาไเยแปะกระถิ่นแตเน็ยายเนี่เคือกระถเติ่งบุปผาเจบมับุตยบงมอหดเข้าก็ทุกคน โอซ้อยเลยท่านี่นี่โอ้ดีเลิศดีเลิเดี๋ยวสร้อยเข้าก่อนทุกคนเลยเดี๋ยวเพื่อผ่านบุญเพื่อนจีนกนี่นะนี่โอ้นกผ่านบุญเพื่อนไปนั้นชเช้าแน่ๆน,นี่คอยนำบุได้เพ่เลยๆเช้าเลยนะไปหางโง่ทุกคนนะอะเอาสิปนนกนี่แหละแมลงทุกคนสองคนเด้ซ้อยเข้าก่อนทุกคนเลยเข้ากนันแรงบ่าน,นี่แรงแล้ว เดี๋ยวเพิ่มผ่านุญเพิ่มนั่นเฮ็ดกินทุกคนเลยเพราะว่าค่อยนึ่งเขาชายเข้า,า,ขาเรียบร้อยเลยนกปิดเป็นรีอเห็นแล้วนปนปิงปนปนคือเก้าปิงปนบ่มีแนวกราฟเนาะเราต้องไปหาแนวกราฟได้เลยมันบ่ยามน,นี้เนาะมันเลยเดินเดินสิบเดินสิบเอ็ด,อดมั่นในยาม ปลาเซื่อเฮามันกินมาให้นี่แหงเต็กอยู่สุดๆไปเลยเด้เลยมันกินเพื่อมะไม้มันป่าป่ะม้มันป่าจะจอดจะจอดสิส่ทีแต่มันตัวน้อยอ่ะเนี่ยเราละเนี่ยกินเฮาเฮาสิได้มามาปิ้งทุกคนในยบะนี้นะปิ้งมันแฮมเฮาก็สีไปฟักกินอะไรได้มะข้อปนกินมะข้อมป่ะไม่กินมะข้อมทุกคน ลืมลายเลยนกเรือเร่มมันเลยฮะไปยิงบันนี้ทุกคนเลยผ่านบุญบนโซฟีมือนะวันนี้แบบเข้มพอดีชูกินเอ็กแบบเข้มปะเข้มๆมัจ<า>มน,<า>นจะนั่นมืดเนาะสองคนเฮานั่นมืดเนาะสองคนเฮาสองคน,นเฮาเหมือนบูอิน <laughs> อไปเลยเนี่ยไปจริงจริงลูก๊กกี้ถอยเด้อ móc lót, you know, tung, you know. Sony bay nóng nha móc hầu nóng pau vô nóng mahai khung an nha móc hầu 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 เสีบอยู่บ่เสียบไหม่เสียบกะทะยหญ่มันเสียบกะทะเล็กกระหอเนาะอยากกินก้อยกระหอมันกินเนี่ยอยากท้อไปหายิ่งกระหอกกะสีได้กลิ่นแล้วเพิ่ดเพิ่ดอยู่แล้บเสียบลายเสียบลายผมล้นไม่เช่หรอลายรุนเสียดได้ลายมันจี๊ยบเสีลาย Cửa cái sai đất lại mày tính hết mừng sao xe nó ý chăm nhưng video nhiều mới lên áo hủ thêm sớm thấy đâu mừng thêm quá mừng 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 เสีบอยู่ด้วยแล้วก็บางคนเนาะต่ำต่ำมาฮะเสียบอยู่ด้วใส่งหนากอยู่เที่แก้วพุงเลยมาทุกคนเรียบร้อยแล้วบาทนี่โอ้ที่เขาไ่ได้เกินสามชิ้นาทีจังกินนี่นะนี่หามเขามารเร็วมาทุกคนมาทุกคนมามาที่เขากินเขาข้าวบนเป็นลงมือเลยฮากินดำหุ้งย่ากินนี่นะบาเสนอว่าสามชิ้นาที่จะมาเลยกินมา า,าอลองมึงดูตํำนกนี่นอ,นนองมากินน้ำเกเเลือเดีวดูเองมึงด,น,งดน,งงนีเ,นเรื่องตัดเสน้อมาแลวกวน็ไอินตับนกน้อยมันนี้พราะว่าแล่นเข้ากับบัวได้เฮ็ดโค่นะมันยังบ่ท่านตาย เอาเล้วอยากกินข้าหลอมเดือกแท่งตีขึ้นไปหลอมเลือกไม่ค่อยอยากเลยนี่เด um> 네ื uh> ่อจ um> ีนเลยแทบจะโคตรละฝึกวิ่งไฟเจาะพอวัวไปยากเดยอยากจะนุ่งซื่อหน้าจีนที่เดื่อนพอวัวนุ่งลายไม่กลัวไปเอาเนื้อยากเลย nếu siêu mọi người đi. Do dù ban uýt phân phải Do dù đàn luôn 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 กินข้าวอิ่มแล้วเกิดน,น้องมาทุกคนีน่น้องมาเข้ากับสร้างผลงานได้ไหมนี่ตัวนี้กินข้าวเก้งนะมดแล้วนั่นนี่ตัวนั้นกับโเก่งไปเลยทุกคนนี่ตัวนี้กับโเก่งสองตัวนี้แหละบบเยกินกกข้าวไปเลยจากมันเป็นนะเนยมันกินข้าวบ่แซบสุขภาพมันบ่ดีไปนั่นเลยเอ๋อต้อ กินข้าวอิ่มก็สิพักผ่อนนวันนี้ทุกคนนะไปเมื่อนี้กาพ่อตาได้ยุดได้กินทุกคนนะว่าบม่มานกับมานเล่นเท่าตัวหนึ่งกับช้นี้ละการหายุหาก,กินเท่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอพักทุกคนขอขอามเข้าใจผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับส้มนะเดี๋ยวรอลุนเบื้องเมืออื่นทุกคนนะว่าสีหาทางไปทั้งเรื่องเขาก็ยังบ่จักเดี๋ยวรอลุนคลิปต่อไปเพล่ะสบายดี